มีไวไฟไหม
ใช่ไหมแอมแดงหมุนเหรอ
ครับ
มันถือแอมแดงให้หน่อยเดี๋ยวถ่ายคลิป คุยแม่ได้เธอทางมะนาว
รวยเลย
โอ้ลอยเลิกอบีบอ <laughs> หมูให้เจ็ดจานะ
เดินฮะ ไม่โอเอาให้สองร้อยเดี๋ยวโอนให้เมกี้จ้าเดี๋ยวโอน
อ่า ขอบคุณค่ะพรใดให้มาขอให้แม่บรรรับ
ของพี่ใหญ่นะครับของพี่ใหญ่
ไปด้วยกันสาธุสาธุสาธุค่ะแม่
สองร้อยก็สิบสองมัดเนาะ
อ่าลงย่าสิบสองมัด
เออสองร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้พ่อเดี๋ยวโอนให้พ่อไม้เด้อ
จ้าจ้า
ของพี่ใหญ่ขอบคุณครับของพี่ใหญ่
ปอปอแม่ด้านบนเพิ่มหกมัด
ครับผม
คุณแม่ด้านบนอ่าคุณแม่สกลวัน
ให้ผู้พ่อใหญ่ต้นอ้อสุพรรษาจ้านะครับเดี๋ยว
อ่าคุณแม่สกลวันหกมัดอันนั้นคุณแม่ท่านไหนที่จะถ่ายคลิปให้
อันนี้พี่ใหญ่พี่ใหญ่ครับ
คุณแม่พี่ใหญ่เนาะสิบสองฮะ
ผู้ชาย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 
อ๋อคุณพ่อคุณพ่อใหญ่กับคุณแม่สกลวันค่ะ
สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณคุณแม่สกลวันค่ะเมตตาย่าให้พ่อ
พึ่งนะครับ
พ่อใหญ่ศรีทัพไทยแล้วก็มีคุณพ่อใหญ่ด้วยนะคะเมตตาย่านะคะอีกนะคะ กราบขอบพระคุณสาธุบุญค่ะ ขอให้บุญหนุนนำนะคะคุณแม่ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยรวยรวยค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่สกลวันแล้วก็คุณพ่อใหญ่ค่ะ
นี่สิบสองแล้วบอก
สิบแปดเพราะว่าให้คุณแม่คุณแม่สกลวันให้อีกหก
เดี๋ยวจะโยนให้ก่อนนี้ของที่ว่าสิบสองมัด
จ้า
ให้
ตอนนี้ย่าเหลือสี่ร้อยสองมัดแล้ว
ขอบคุณมากๆครับแม่แม่ทุกท่านครับ
อ่าขอให้หมดตรงนี้เลยขอให้หมดตรงนี้เลยนะคะ
นี่ของพี่ใหญ่เด้อนี่ครับ
จ้า
สิบสองมัดก่อน
ในในรถเหลือไม่เยอะนะคะในรถท่านไหนจะปิดประมาณ
แล้วก็ อีกที่แม่เขาเอาลงไว้ก็ได้
อันที่เหลือเอาลง
ครับ
พอมีหกคุณแม่อ้อยอ่าคุณแม่อ้อย สี่ร้อยสองลบหกคุณแม่อ้อยหกมัด
ครับผม
อ่าให้หมดตรงนี้แหละเนี่ย
สามสามเป็นเก้าครับ
สี่ร้อยสี่ร้อยเอ่อ
เดี๋ยว
สี่ร้อยสองลบออกอีกหกจากแม่อ้อยสามเก้าหกคุณแม่อ้อยอีกหก เป็นเท่าไหร่อ่ะ เป็นสิบสอง เป็นสามร้อยเก้าสิบแล้วนะคะ กราบขอบคุณคุณแม่อ้อยคุณแม่อุ๋ยนะคะเมตตาย่าให้พ่อใหญ่สีทับไทยอีกนะคะกราบขอบพระคุณสาธุบุญค่ะคุณแม่บุญหนุนนำนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยรวยค่ะกราบขอบคุณคุณแม่อ้อยคุณแม่อุ๋ยค่ะ ตอนนี้เหลือสามร้อยเก้าสิบแล้ว ขอบพระคุณค่ะคุณแม่สกลวันค่ะเอาลงเออสิบสอง ให้หมดตรงนี้แหละเนาะพ่อใหญ่เนาะวันนี้ลูกหลานมาพึ่งบารมีพ่อใหญ่นะ มาค่ะคุณแม่ท่านไหนจะเมตตาย่าผลไม้ให้พ่อใหญ่ สีทัพไทยนะคะขอให้พี่ๆน้องๆในห้องนี้ได้รับพรสำเร็จดังใจหวังไปด้วยกันนะคะสาธุ สาธุสาธุกับทุกท่านเลยนะคะ พ่อใหญ่เขาก็จะสั่งหญ้าเองนะคะบ่อยๆ นี่ก็จะเป็นสุพรรษากับใครอีกนะ
ต้นอ้อครับ
ต้นอ้อ
ลูกสาวพ่อใหญ่ทั้งสองเลยครับ
อ่าแล้วก็ใครนะพังบารมีเออพังบารมีหรือพลายบารมี
บารมีอยู่โซนยี่สิบหลัง
บารมีนั่นพังหรือพลาย
สีโดสีโด
สีดอบารมีแล้วก็สิริมงคลสิริเออพลายงาม
ลายงาม ครับ
อยู่ที่ฝั่งโน้นเนาะ อยู่บ้าน
ก็ไปได้ครับไปไปได้ครับพาแม่ไปดูได้ครับ
รอดไปแล้วค่ะแม่นิ่ม ขออนุญาตถามบ้านเลขที่ได้ไหม
ตรงนั้นไงบ้าน
ครับ
ตรงเนี้ยบ้านเลขที่เท่าไหร่
หนึ่งหกสอง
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 ที่ไหม
ครับ
มามาเย็นนี้ไงคุณแม่ก็ซื้อเพื่อนบ้านหนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสองครับผม
หนึ่งหกสอง
ใช่ครับ
รอดไปแล้วค่ะแม่นิ่ม
บ้านเลขที่หนึ่งหกสองครับแม่แม่
โอเคพี่ใหญ่เองอะ
อ่าไม่แน่นะ
บ้านเลขที่ใหม่เลยนะครับ
บ้านเลขที่ใหม่เลย
ครับ
เพิ่งได้บ้านเลขที่มาใหม่หนึ่งหกสอง เมตตายาเสบียงให้พ่อใหญ่ได้นะคะ ยาเหลือสามร้อยเก้าสิบแล้ว
ขอบคุณครับพี่ใหญ่ครับ
ท่านไหนจะสมทบเพิ่มเติมได้ค่ะ
อ๋อ ท่านใดอยากร่วมบุญก็เพิ่มเติมได้นะครับ
เพิ่มเติมได้นะคะมีย่ามา
ผมไม่ได้เลี้ยงอะไรครับผม
บริการส่งถึงที่เลย
พอดี
หกมัดหนึ่งร้อย
ลูกสาวเลี้ยง
น้องก็จะเป็นสุพรรษากับต้นอ้อเนาะสีดอบารมีก็แล้วก็
ไอ้หอกมันอย่างนี้
พลายงามนะคะอยู่บ้านยี่สิบหลัง
ฮะ
พอดีลูกสาวเลี้ยงพอดี
หน้าพ่อใหญ่เหมือนรูปปั้นเลย
สาวมอบให้พอดี
ทรงงามทรงสวยเนาะ
พี่พึ่งครับ
ทรงสวย
กิ่งพี่พึ่งนะลูกสาว พอดีลูกสาวรับปริญญาพอดีเมื่อวาน ซื้อเป็นของขวัญพอดีเลย ครับ
ผมมองบุญไหลใต้ควางนึงเถอะบ่บุญไหลไหว
ไม่ค่อยได้รับนานๆ
ฮะ
ผมมองไหลใต้ควางนึงบ่
เดี๋ยวครับคืออะไรแต่เยอะให้
ไม่เคยขายยา
ไอ้พนักงานเนี่ย
ขายอ้อย
ว่าไอ้ได้มาไม่เห็น
เอาไปเล็กสามร้อยครับผม
ขอบคุณค่ะคุณแม่เล็ก
แม่เล็กสามร้อยนะครับแล้วก็
ครับขอบคุณครับแม่แม่ครับผม
ฝาก
พี่กิ่งเป็นพี่กิ่งเท่าไหร่นี่
เอาหมดตรงนี้เลยแม่แม่
หมดตรงนี้เลยแม่สามร้อยเก้าสิบมัดสุดท้าย
จะได้ไว้กินหลายๆวันเนาะ
ใช่แล้วเพราะว่าพ่อใหญ่บ้านนี้มีห้าเชือก
เผื่อเผื่อไปให้
กิ่งเท่าไหร่สองร้อยเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวกันอ๋อ
เดี๋ยวนะคะจัดออเดอร์กัน
กิ่งสองร้อยเป็นห้าร้อยนะครับผมเป็นห้าร้อย
ไม่จะได้เผื่อไปให้พลายงาม
อีกสามสิบมัด
ครับ
บารมีที่นู่นด้วยครับ
ของคุณแม่ท่านไหนแล้วจะถ่ายคลิปขอบคุณคุณแม่
ของคุณแม่เล็กครับ
คุณแม่เล็กกับคุณแม่กิ่งใช่ไหม
ครับ
พี่กิ่งพี่กิ่ง
พี่กิ่งพี่กิ่ง
กราบขอบพระคุณคุณแม่เล็กคุณแม่กิ่งนะคะเมตตาย่าให้พ่อใหญ่สีทับไทยอีกนะคะอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่เล็กคุณแม่กิ่งค่ะ ขอให้บุญหนุนนำขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยรวยรวยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ
เหลือสามร้อยหกอีกสองเชือกชื่ออะไรชื่อต้นอ้อกับเสือพรรษา
ลงไว้ก่อนนะครับผม ต้นนอกสุพรรษาพ่อใหญ่ครับอยู่นี่สามเชือกครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม
เหลือสามร้อยหกสิบนะคะ
อ๋อพี่พึ่งพี่พึ่งกับพี่กิ่ง กิ่งไอทีวะ ครับครับผม ครับโอเคครับพี่
สามร้อยหกสิบสุดท้าย วันนี้ลูกหลานมาขอพึ่งบารมีพ่อใหญ่นะนี่มาไล่อยู่ตรงนี้
ครับ
อ๋อค่ะ ยาเหลือสามร้อยหกสิบสุดท้ายค่ะ
อ๋อ ผมดูแล้วไม่สวยไงผมก็เลยไม่เรียกคนสวยเป็นออกทรงเซ็กซี่มากกว่า
สามร้อยหกสิบมัดสุดท้ายนะคะ
ประมาณนั้น พอเป็นตัวจริงแล้วออกออกเซ็กซี่ ครับผม
ลูกหลานมาพึ่งบารมีพ่อใหญ่เด้อนี่ ขอให้ขายหมดตรงนี้เด้อพ่อใหญ่เด้อ <laughs> ลูกหลานมาพึ่งบารมี
ครับลองดูครับ
ถ้าถ้าไม่รีบเลย
ไม่รีบไม่รีบหรอก <laughs> เกรงใจเจ้าของบ้านนี่แหละ
กำลัง
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจครับเกรงใจทำไม
ใช่ไหม
สาวห้าวอ๋อ
ครับผมตามสบายเลยครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ว่านะที่ ที่ใหญ่
ให้แต่พ่อใหญ่
อ่าแม่นิ่มสิบแปดมัดค่ะ เย
ให้ลูก่ทานครับผม
ขอบคุณแม่นิ่มสิบแปดมัด
ที่สาว
ครับ
คุณแม่ชินจังสวัสดีค่ะ
ก็ว่าไป
สามร้อยหกสิบลบสิบแปด อ่าเหลือสามร้อยสี่สิบสองมัดสุดท้ายแล้วนะคะ กราบขอบคุณคุณแม่นิ่มค่ะ เมตตายาให้พ่อใหญ่สีทับไทยด้วยนะคะ สาธุบุญนะคะ คุณแม่นิ่ม บุญบารมีพ่อใหญ่นะคะ แล้วก็น้องช้างทุกๆเชือกปกปักรักษา
ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนหญ้าให้พ่อใหญ่กับครอบครัวครับผมขอบคุณมากๆครับผม
คุ้มครองค่ะคุณแม่ค่ะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดัง ขอให้รวยรวยรวยทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่นิ่มค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับผม
เหลือสามร้อยสี่สิบสองสุดท้ายค่ะ
ปานี้นะครับผมห้าร้อยนะครับผม
อ่าแม่แม่มาแล้ว
คุณแม่ปราณีเท่าไหร่นะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยคะแนน
คุณแม่ปราณีห้าร้อยอีกสามสิบมัดอีก
ครับผม
ขึ้นยังอ่ะขอบคุณคุณแม่ของเราหน่อยครับอ่าขอบคุณนะ
บอกว่าจะแซงได้เหรอแก
บาท
กราบขอบคุณคุณแม่ปราณีอีกสามสิบมัดค่ะ
ครับผม
สาธุบุญกับคุณแม่ปราณีค่ะ
คุณแม่เล็กตรงไหนครับ
ที่ซื้อ
บุญบารมีช้างปกปักรักษาคุ้มครองค่ะ
เราคุยถาม
ก็เพิ่นให้พี่พึ่งนี้
ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังค่ะขอให้รวยรวยรวยนะคะ
นึกว่าพี่กิ่งไอที
ขอบพระคุณคุณแม่ปราณีค่ะ
ไม่ใช่อ๋อ
อ๋อพี่พึ่งครับขอบคุณมากๆครับผม
ต้นกัน มันต้นกันไม่ใช่ต้นกัน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่เล็กสายยันแล้วก็คุณแม่สุปานี
ครับผม
คุณแม่สุปานีห้าร้อยเนาะ
วันนี้ย่ามาถึงที่ครับแม่แม่
ยามาถึงที่ค่ะ เหลืออีก
ถึงที่เลยครับ
สามร้อยสิบสองมัดสุดท้ายนะคะสามร้อยสิบสองปิดที่สามร้อยมัดห้าพันคะแนนสุดท้ายค่ะ
ขอให้ทุกท่านจง ความสุขความเจริญนะครับ
นี่นะคะกำลังทยอยลงให้ สามร้อยสิบสองมัดสุดท้ายมีที่บ้านอีก <laughs> เดี๋ยวไปคน อ๋อเหมาตรงนี้เลยเด้อปิดที่สามร้อยมัดนะคะปิดที่สามร้อยมัด
ครับสาธุสาธุครับ
ปิดที่สามร้อยมัดห้าพันคะแนนค่ะ
ครับ
ท่านไหนจะปิดได้เลยนะคะโอ้วันนี้ลูกหลานมาพึ่งบารมีพ่อใหญ่ศรีทัพไทย คนลุกเลยนะคะ ไล่ให้หมดอยู่นี่แหละวันนี้
คุณเฮ้ยทำไมเชื่อที่
แบบเปล่าเออ บุ้มไปคน อายุเท่าไหร่คะแม่พ่อใหญ่อายุหกสิบสี่หรือสี่สิบหกวันนั้น
หกสิบสี่
หกสิบสี่ค่ะแม่เหมียว มาค่ะแม่เหมียวปิดหญ้าให้พ่อใหญ่เลยห้าพันสุดท้าย
อ่า
เดี๋ยวรถไปขนอีกนะคะที่ร้านเหลือสามร้อยสิบสองมัด
เดี๋ยวจะได้เอาไปให้
ใช่นะคะเพราะว่ามีนะคะสีดอบารมีแล้วก็พลายงาม
ลายงาม สีเชือกอยู่ที่นู่นครับ
สีเชือกอยู่นู่นอยู่นี่อีกสามเป็นเจ็ดโอ้ปิดได้นะคะ บูมไปเอาหญ้ามาอีกที่เหลือ
ไต้หวันมาเลยสวัสดีครับพี่อ้อมจากไต้หวันอยู่ไหนเนาะ
ของของไอ้ธันวาด้วยสามสิบนะ ธันวาสามสิบสองโพดสองแก้วหนึ่งของคุณแม่จะอ้วน แวะส่งธันวาแล้วก็เอา
หนึ่งสามสิบ
มาที่เหลือ
อะไร
ไปขึ้นก่อนไง วันนี้ขายหมดอยู่นี่แหละ ขอพึ่งบารมีพ่อใหญ่อยู่ตรงนี้แหละวันนี้ <laughs> คุณแม่ไปเอาหญ้าก่อนละ วันละอยู่นี่แหละไปเลยบูม
ลบ
เหลือสามร้อยสิบสองมัดสุดท้ายค่ะ
ครับผม
ถ้าไหนจะปิดได้นะคะห้าพันคะแนน ไปแล้วนะคะไปเอาหญ้าเพิ่ม
เดสปานิโอนะเดสปา
ได้ครับรับทราบครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่เจ็ดเชือกบ่ ดูมา
ทั้งหมดมัน
กำลังดู
แปดเชือก
โอ้ อาเจียงมังถึงแล้วเลยบ่แปดเชือก
มันมี ช้างตกงานอยู่บ้านอีคูนด้วยครับหนึ่งเชือกครับ
พี่พึ่งโอนแล้วนะครับพี่พึ่งโอนแล้วด้วยครับ
ช้างตกงาน
จุ๊บบ่ฮะ
ทางกำไร
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวประมาณ
โอ้โอ้บางกระเด็กกลางนะ
ครับ แม่ของสุพรรณษาครับ
อ๋อกระเด็กกลางอ่อน
เขาเขาไม่ได้อยู่ในโครงการนะ
อ๋อ
พันสินดูเลย
คอนสินบ้านน้อยคูณ
ครับวันนี้พี่พึ่งมากครับ
นะคะคุณแม่แม่เหมียวอายุหกสิบสี่ เลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันนะเย็นนี้อย่าลืม
สวัสดีจ้าน้องพึ่งนะครับผม
ไว้เหลืออันนี้วะเนาะอาบน้ำพ่อใหญ่
จ้าจ้าได้เลย
อาบน้ำพ่อใหญ่ให้แม่แม่ดูหน่อย
อายุหกสิบสี่
อาบน้ำอาบน้ำเยอะ
อาบน้ำพ่อใหญ่แม่แม่ดูหน่อยครับเพราะว่า อากาศร้อนครับวันนี้
ร้อนช่วง
ท่านไหนจะรอดก็รอดได้เนาะเพิ่มเติมได้
ครับได้ครับเพิ่มเติมได้
สะดวกวันไหนก็ได้เนาะสะดวกวันไหนก็
วันไหนก็ได้
มารอดได้ เดี๋ยวตั้งแป๊บหนึ่งนะแม่ ตั้งดูไกลไหม เดี๋ยวซูมเอา อืมใช่ว่า
บัตรเกิดเจียงให้วันที่สิบเจ็ดเด้อ
สิบเจ็ดไหน
เจ็ดมีนา
สิบเจ็ดมีนาอ๋อ
มงคล
วันเกิดนะคะพลายสิริมงคลนะคะวันที่สิบเจ็ดมีนา พ่อไม้บอก เลขหกกับเลขเก้าเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันนะบอกคุณแม่ไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะเสียใจมาท่านไหนจะปิดยาสะเอาห้าพันสุดท้าย แล้วพึ่งบารมีพ่อใหญ่เลย
โอ้ย
มันมันถือไม่สะดวกมันถือหลายกล้อง แม่เหมียวว่าไงแม่เหมียว เดี๋ยวแอปแดงขึ้นใหม่แล้วกันแม่มันหมุน ทำไมถึงหมุนอยู่ข้างนอกแบบนี้ทำไมหมุน เลขสวยใช่แล้วแม่ โอ้พ่อใหญ่โชว์ขาได้ห้า ไปมั่วแล้วโทรศัพท์หน้าจอเนี่ย